จะเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทางทะเล เราก็บอกว่านั่นไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อน ไม่ใช่พื้นที่ ห้าสิบ ห้าสิบ คุณไปประกาศเป็นพื้นที่ทับซ้อน เหมือนประกาศบริเวณช่องบกเป็น no man's land มันมีแต่ประเทศไทยนะที่ประกาศแบบนี้ไม่ใช่แต่ประเทศไทย มีแต่ทักษิณชินวัตรที่ประกาศแบบนี้ ทางทะเลคุณบอกเป็นพื้นที่ทับซ้อน บริเวณทางบก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คุณประกาศเป็น no man's land แต่กัมพูชาเขาประกาศเป็นพื้นที่กัมพูชาทั้งหมดเขาประกาศว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาไงคุณยังไม่กล้าประกาศอธิปไตยแบบเขาเลย ต่อไปเราขอประกาศให้พื้นที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นพื้นที่ no man's land จะส่งพี่ใหม่เสมอเข้าไปเป็นรัฐกันชน เราจะส่งกองกำลังประชาชนเข้าไปในพื้นที่ no man's land เพื่อประกาศว่าตรงบริเวณนี้เป็นบริเวณพื้นที่ประเทศไทย รัฐบาลอ่อนแอจนไม่เห็นความเข้มแข็งของประเทศ ถ้ารัฐบาลอ่อนแอในภาวะสงครามเนี่ยผมคิดว่าความมั่นคงก็ต้องเข้ามาจัดการ ถ้าพูดไปแบบนี้ก็บอกว่ากลุ่มพวกนี้คลั่งชาติยุยงให้มาแต่รัฐประหารพี่น้องครับคนจะคลั่งชาติได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากอันดับแรกคือรักชาติก่อน คุณจะคลั่งชาติได้ อันดับแรกคุณต้องรักชาติกันเสียก่อน พอรักชาติกันมากรักกันมากๆ มันจึงจึงเกิดอาการคลั่งชาติเนี่ยแต่เผอิญฝ่ายการเมืองแม้แต่รักชาติคุณยังไม่มีเลยอ่ะคุณยังไม่ถึงขนาดคลั่งชาติ คุณยกระดับเหมือนประชาชนไม่ได้ ประชาชนจึงมาเรียกร้องให้รัฐบาลไทยรักชาติและคลั่งชาติบ้าง แต่กัมพูชาเขาประกาศให้ประชาชนเขาคลั่งชาติ มันสวนทางกันหมดนะมันอ่อนแอกันทั้งสองฝ่ายหมายถึงว่ากัมพูชากับไทยฝ่ายผู้นำสองประเทศของครอบครัวนั้นผมถามเพื่อนผมเพื่อนผมทำธุรกิจธุรกิจรับซื้อของเก่า มีลูกน้องคนกัมพูชาสิบกว่าคนสองสาขาก็เกือบสามสิบคน ผมก็ถามว่าได้คุยกับลูกน้องบ้างไหมเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาซุนมาเน็ตเขาประกาศว่าจะเรียกคนงานกลับประเทศทั้งหมด มันบอกว่าได้คุยลูกน้องแล้ว บอกว่าขออยู่ประเทศไทยดีกว่า ไม่ขอกลับไปกัมพูชา เพราะอยู่ที่นี่มันอยู่สุขสบายไปแล้ว ดังนั้นไม่อยากกลับไปตายที่กัมพูชาผมว่าเราไม่ได้รับผลกระทบ อย่าไปตกใจตามคำขู่ของกัมพูชา อย่าไปเกรงใจว่ากัมพูชาจะเข้าใจอะไรเราผิด ขอให้เข้าใจผิดสักทีมาตรการทางกดดันทุกๆอย่างมันจะได้เดินหน้าต่อไป ดังนั้นเรื่องบริเวณชายแดนยังไม่จบพี่น้องครับ ไม่จบเพราะว่าล่าสุดก็เมื่อวานเนี่ยขนาดผู้บัญชาการทหารบกยังต้องลงไปยังพื้นที่ นั่นแสดงว่าความเข้มข้นมันยังคงอยู่ อย่างที่ผมเรียนไปหลายครั้งว่ายิ่งเจรจาฝ่ายกดดันทางกำลังเนี่ยต้องมีมาตรการเข้มขึ้น เพื่อให้โต๊ะเจรจามันมีน้ำหนัก แต่ถ้าเรายังอ่อนในการวางกำลังโต๊ะเจรจาก็จะอ่อนตามไปด้วยอันนี้ยุทธศาสตร์ทางการทหารแบบนี้เป็นวิทยาศาสตร์เบื้องต้นยุทธศาสตร์เบื้องต้นใครเรียนสายทหารเขาก็รู้แม้แต่นายร้อยนายสิบใหม่ๆเขาก็รู้ว่าถ้าจะไปเจรจาเนี่ยความสภาพกดดันทางอื่นมันต้องสนับสนุนการเจรจาไปด้วยไงแต่นี่ไทยบอกคำแรกเลยคุณภูมิธรรมเวชยชัยขอให้ถอนทหารออกมาก่อนสองร้อยเมตรมันจะถอยได้ยังไงผมนี่พี่น้องในต่างจังหวัดเขาจึงบอกว่าเห็นหน้าทหารกับเห็นหน้านายกรัฐมนตรีเขามั่นใจทหารมากกว่ามั่นใจนายกรัฐมนตรี